ปัจจุบันนี้ค่ะกระแสการกอบกู้พระพุทธศาสนาค่ะกระแสการออกมาปกป้องพระพุทธศาสนานั้นค่อนข้างมีมากทีเดียวค่ะตอนนี้คือศาสนาพุทธของเราเนี่ยกำลังเจอวิกฤตอะไรอยู่แล้วก็การที่พระสงฆ์นะคะออกมา มีความเคลื่อนไหวด้วยในการร่วมกันปกป้องเนี่ยตรงนี้เป็นการเหมาะสมด้วยหรือเปล่าคะ
เจริญพร คือถ้าในแง่เกี่ยวกับสถานการณ์โดยรวมนะ ปรากฏว่ามีปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่าง เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ว่าเกิดขึ้นมาแล้วในยุคนี้ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้เราคงได้ข่าวที่ว่าทางราชการจะสร้างพุทธมณฑลที่ปัตตานี เสร็จแล้วมีกระแสคัดค้านว่าในที่นี้เนี่ยชาวมุสลิมมีเยอะไม่เหมาะสมที่จะสร้าง มีการคัดค้านสุดท้ายราชการต้องยกเลิกโครงการ มีนักวิชาการพระพุทธศาสนาออกมาพูดบอกว่านี้คือการสูญเสียเอกราชทางวัฒนธรรม ของประเทศไทย เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ที่ไม่สามารถสร้างศาสนสถาน ทางพระพุทธศาสนา ในประเทศไทยได้ เกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีปรากฏการณ์อีกหลายอย่างตามมานะ ยกตัวอย่างเช่น ในหนังสือ แบบเรียน มีเล่มหนึ่งเขียนบอกว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยเท่านั้นเอง มีคนศาสนาอื่นคัดค้านทันทีว่าให้ถอนข้อความนี้ออกไม่ถูก เพราะไม่มีระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะสุดท้ายเรื่องนี้จบลงเพราะว่ามีการอ้างอิงพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ตรัสว่าประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ พออ้างว่าในหลวงตรัสอย่างนี้เนี่ย ราชการก็เลยรับฟังแล้วต้องหยุดคนที่คัดค้านต้องหยุดแต่ให้เห็นแล้วว่า เราคิดว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยโดยพฤตินัยอยู่แล้วไม่ต้องระบุก็ได้มันชักไม่ใช่นะ มันชักมีผลนะ แต่ดั้งแต่เดิมในอดีตเนี่ยชาวพุทธเราเองก็ไม่ได้เคยเรียกร้องอะไรเห็นไหมเพิ่งมามีกระแสเรียกร้อง10 ปีที่ผ่านมานี้เอง แต่ก่อนนั้นไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นโดยพฤตินัยอยู่แล้วแต่ พอเราเฉย ศาสนาอื่นรู้สึกว่าลุกคืบเข้ามาลุกคืบเข้ามาทีละก้าวละก้าวจนกระทั่งบีบล้อมบีบรัดชาวพุทธเข้าไป เชื่อไหมว่า ในสถานที่ราชการหลายๆแห่ง มีคนสมมติว่ามีคนมาประชุมกัน500คนเนี่ยเพียงแต่มีคนศาสนาอื่นสัก 2-3 คน อยู่ด้วยเท่านั้นเอง พอจะบูชาพระ ปกติก็เป็นธรรมเนียมใช่ไหมว่าก็มีการตั้งโต๊ะหมู่บูชามีพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงแล้วก็มีธงชาติ ก็ชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ย ถึงเวลาพอเริ่มต้นพิธีก็จุดธูปเทียนบูชาพระ เสร็จเรียบร้อยปั๊บผู้ที่จะพูดก็ขึ้นไปแล้วก็ไหว้พระเสร็จก็โค้งคำนับธงชาติแล้วคำนับพระบรมฉายาลักษณ์ ปรากฏว่าพอมีคนศาสนาอื่นแค่ 2-3 คน บอกห้ามสวดมนต์ อ้าว คนสองคนสามคนกลายเป็นคนอีก400กว่าคนเนี่ยถูกลิดรอนสิทธิ์เลย ว่าสวดมนต์ตามธรรมเนียมประเพณีแต่โบราณมาทำไม่ได้ บางที่เขาบอกว่าให้เอาพระบรมฉายาลักษณ์ออก เพราะขัดกับบทบัญญัติของศาสนาเขา ที่ห้ามบูชาตัวบุคคล พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงนะเขาคัดค้านบอกว่าห้ามวาง ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมีการลุกคืบมาทีละก้าวละก้าวละก้าว มันเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้เองเนี่ยกระแสการเรียกร้องให้มีการบัญญัติให้ชัดเจนในรัฐธรรมนูญว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย เป้าหมายไม่ใช่เพื่อจะไปเบียดเบียนศาสนาอื่นเลยนะแต่เป้าหมายมีว่าป้องกันไม่ให้ชาวพุทธถูกรังแกมากไปกว่านี้